สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลของพระครูวินิตสมณคุณนะครับผมเจ้าอาวาสวัดเขาวงพระจันทร์นะครับผมจังหวัดลพบุรีนะครับผมลักษณะเหรียญก็จะเป็นลักษณะเหรียญทรงตับเต่านะครับผมหรือทรงแมงตับเต่านะครับ ด้านหลังก็จะเป็นรูปพระพุทธบาทเขาวงพระจันทร์นะครับผม เหรียญนี้สร้างในปีพ.ศ. 2525 นะครับภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ ลักษณะรูปทรงของเหรียญพระครูนิวิฐสมณคุณนะครับผมรุ่นปีพ.ศ. 2525 นะครับผมก็จะเป็นทรงเหรียญแบบแมงตับเต่านะครับผมบางคนก็บอกว่าเป็นทรงน้ำเต้านะครับสุดแท้แต่ใครจะเรียกยังไงนะครับผมด้านหน้าก็จะเป็นรูปของพระครูนิวิฐสมณคุณในลักษณะหน้าตรงครึ่งองค์นะครับ เหรียญยกขอบสูงนะครับผมพื้นเหรียญเรียบ แล้วก็อักขระลายยันต์ประกอบนะครับผมณชาลีตินะครับผมเป็นหัวใจพระศิวลีนะครับผมพุทธคุณก็เป็นไปในทาง เมตตาค้าขายนะครับผมตลอดจนถึงปกป้องคุ้มครองภัยนะครับผมเป็นยันที่เรียกได้ว่าครอบจักรวาลอีกอักขระลายยันหนึ่งนะครับผม อักษรด้านล่างเขียนพระครูนิวิฐสมณคุณนะครับผม ดูด้านหลังนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นรูปของ เขาวงพระจันทร์นะครับผมหรือ ในชื่อเดิมว่าเขานางประจันนะครับผมซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธบาทนะครับผมซึ่งเชื่อว่าเป็นพระพุทธบาทที่ พระพุทธองค์นะครับผมได้มา ประทับไว้จริงๆนะครับผมไม่ใช่ ที่สร้างจำลองขึ้นนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นความเชื่อ ในส่วนท้องถิ่นนะครับผมส่วนรูปของดวงจันทร์เสี้ยวนี้ฮะก็หมายถึงเขาวงพระจันทร์นะครับผมที่มาของชื่อเขาวงพระจันทร์เนี่ยครับผมมาจาก ครั้งหนึ่งนะครับผมที่ หลวงพ่อโอภาสีนะครับผมท่านได้เคยเดินทางมาที่นี่นะครับผม อยู่บนยอดเขานะครับผมไม่ว่าจะมองไปทางทิศใดนะครับผมก็จะเห็นลักษณะโค้งคล้ายๆกับเขาวงพระจันทร์นะครับผม หลวงพ่อโอภาสีท่านจึงเรียกเขานี้ว่าเขาวงพระจันทร์นะครับผมจากนั้นก็เรียกต่อๆกันมา ว่าเขาวงพระจันทร์นะครับผม ซึ่งตำนานของเขาลูกนี้นะครับผมเป็นชื่อของนางประจันนะครับผมซึ่งเป็นบุตรสาวของ ยักษ์ที่ชื่อท้าวโกกกากนะครับผม ว่ากันว่า ท้าวโกกกากนี่เป็นยักษ์ในวงสุดท้ายนะครับผมซึ่งเคยสู้รบกับพระรามนะครับผมพระรามใช้ศรพรหมาสนะครับผมแผงแล้วก็ปักกลางหน้าอกของท้าวโกกกากนะครับผมท้าวโกกกากผู้มี อิทธิฤทธิ์มากนะครับผมก็กระเด็นมาตกที่ลพบุรีนะครับผมแล้วก็ ยังคงมีชีวิตอยู่นะครับผม ในทุกๆครั้งในทุกๆปีนะครับผมถ้ามีใครเอาน้ำส้มสายชูหรือ สิ่งที่สามารถแก้อาถรรพ์ได้ทำให้ ศรพรหมาสของพระรามนี่นะครับผมโยกคลอน จากอกของท้าวโกกกากนะครับผม หนุมานนะครับผมก็จะเหาะขึ้นมาตอกให้ศรพรหมาสนี้ มั่นคงแข็งแรงอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็ นางประจันนะครับผมผู้เป็นบุตรสาวเนี่ยก็คอยดูแล ปฏิบัติพ่อที่ถูกศรพรหมาสนี่นะครับผมอยู่ เสมอๆนะครับผมเรื่องราวก็ สุดแท้แต่ ใครจะนำไปผูกเรื่องกับเรื่องอะไรนะครับผมอันนี้ก็ เป็นเรื่องราวเรื่องเล่านะครับผมเก่าๆนะครับผม ด้านล่างนะครับผมก็จะเป็น รูปของพระพานะครับผมแล้วก็จะมี บันไดทางขึ้นเขานะครับผมแล้วก็ที่ประดิษฐานพระพุทธบาทนะครับผมอยู่บน ยอดเขาวงพระจันทร์นะครับผมตัวหนังสือเขียน ศักราชปีพ.ศ. 2525 นะครับผม วัดเขาวงพระจันทร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญด้านหลังนี่ก็จะเป็นเหรียญยกขอบเหมือนกันนะครับผม นี่ฮะตัวตัด ด้านข้างนะครับผม เหรียญนี้ก็สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2525 นะครับผมตรงกับ ฉลองรัตนโกสินทร์ครบ200 ปีพอดีนะครับผม เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับผมซึ่งเป็นเหรียญท้องถิ่นนะครับผมก็ได้รับความนิยมในระดับหนึ่งนะครับผมอาจจะไม่เป็นวงกว้างมากนะครับผมทำให้ เหรียญแล้วก็มูลค่าในการเก็บสะสมนะครับผมมีราคาไม่ได้สูงอะไรนะครับผมถ้าในวงการพระเครื่องก็เรียกได้ว่าเป็นเหรียญที่ไม่มีราคานะครับผมก็ไม่ถึงกับว่าไม่มีราคานะครับผมราคาก็จะอยู่ประมาณ หลักร้อยต้นๆนะครับผม สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ